เมียคุณโทรเช็คตลอดคุณอยู่ไหนบ้าง แต่อยากจริงจังไหนเอามากางดูสิใบ ยา
นี่เขามามอเตอร์ไซค์กันไง นะผมนี่เขาซิ่งมอเตอร์ไซค์กันมาไง ไม่เฮียไม่เอาป้าอัดมาด้วยอ่ะ เฮียไม่เอาป้าอัดซ้อนมาด้วย
อ่ะเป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 
ป้าอัดทำไม เฮียเขาไม่เอาป้าอัดซ้อนเฮียเขามาล่ะ
สเปรย์ค่ะสเปรย์สเปรย์ฉีดปากค่ะสเปรย์ฉีดปากค่ะ
ไม่มีใครเอา
เวลาเต้นแล้วพูดไม่หยุดต้องเล็กไปไหน ล้างปากดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย่อนี้สปอร์ตไม่สเปรย์
แจ้งจำนวนหนูด้วย ต้องส่งกันบ้าน รวมนับครูด้วยนะ
โอเค ป๋าตังตอนถือหน้าถือหน้าถือหน้า
ส่งหมดค่ะ
ผมไปสิ
ของที่หนูไปอบรมไม่ได้เกี่ยวกับพี่
จำไว้ ถ้าจะนั่นก็ต้องถูก
ไม่ใช่เขาต้องไม่ขาด
ถ้าเป็นแฟนเรา ผู้ชายบอก
แต่5 บาท
แฟนเราไม่ถูก แฟนเราไม่ชอบกินเหล้าไม่ชอบอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นลีลาเนี่ยเราไม่ชอบจับไปเรื่อย
เป็นไหน
ไหนมาที่รัก
ไปลีลา พี่มนต์ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็ได้จ้า
สอง
มาเอง
ถือก่อนนะ
ใส่ไปเข้าพยาธรรมนี้ฮะ ไม่เข้า
นวมินทร์น่ะ นวมินทร์ นวมินทร์ ชั้นใหม่นวมินทร์ใช่ นวมินทร์ ขอโทษนะครับ
นี่กล้องอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ติดกันสักหน่อย
แจกคนละใบ เอาพลาสเตอร์ปิด เอาพลาสเตอร์ปิดเปล่า มันเข้ากล้องหมด ยังไม่สวัสดีเลย พี่อะไรดีค่ะ อ๋อมาถึงที่เรา ไปดีด้านมา นี่แหละมาด้วยกันนี่แหละเอาพี่สวัสดี
ต้องบอกกันค่ะว่าจะ จริงๆถ้าทำยาวได้เลยตัดต่อยาวได้เลย
เปิดเพลงเดี๋ยวไปเต้นค่ะเดี๋ยวไปเต้น อ๋อพี่ชอบไข่เต่าค่ะ เห็นนะ พี่อุ๋ยขึ้นมาเลยค่ะ
ไป5 6 7ไป1 2 3ลง4 5 6ไป1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5เวลาลงให้อย่างนี้1 2 3 1 2 1 2 3 ลง4 5มาใหม่ 5 6 7ไป1 2 3 4 5 6ไป1 2 3เปิดจับ4 5 6 1 2 3 5 4 5 6ขึ้น 2 3ลง 4 5 6 1 2อย่าลืมไปแชร์ 1 2 3 4 5ตรงนี้เร็ว 1 2 3ระหว่าง 4 5 6ขึ้นช้า ลง ไปใหม่ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เร็ว 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ไป 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เร็ว 1 2 3 4 5 6 ช้า 2 3 4 5 6โอเคไหม โอเคป่ะ เป็นไหน
ไม่ใช่
ภูเก็ตเมืองงามสมนามไข่มุกอันดามันดังสวรรค์ผุดลอยกลางน้ำ
ฟังครูบอกตุ้มที่หนึ่งอ่ะรอแล้วพอตุ้มที่สองออกก็ตุ้มมันจะแตกแตกตุ้มแตกแตกตุ้มเราออกเลยอย่ารอแล้ว นะ ใครเสนออะไรนะได้ไม่ได้อย่าเอามาเองนะคะ ใครเสนอจะตีอะไรเอามาเลยแต่เอามาเองนะคะ มามือเปล่ามาถึงก็
แขน
เปิดเพลง ตุ้มแรก ไม่ใช่ค่ะเพลงที่สองเพลงที่สอง
ภูเก็ตเมืองงามสมนามไข่มุกอันดามันดังสวรรค์ผุดลอยกลางน้ำ
ร้อยเพียงเรือลอยเกาะน้อ คลาคลำช่วยส่งนำนามก้องไปทั่วโลกา
ไม้ท่อนรันจวนชื่อก็หอมหวนอยู่ใน
หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา น้ำพึ่งพระจันทร์จากสวรรค์ อยากมา สู่บรรดาคู่ขวัญวันนี้ สุขสันต์หมู่เรือสำราญขับขัน ปะการังใต้น้ำบริบูรณ์
ก็เรื่องใหญ่ เรื่องงามตามไข่มุกงามจำเริญ
เปรียบยังสูงความงามยังอยู่ไกล
งามเกาะ รายาลอยอยู่ลิบลิบคลอตาใกล้เข้ามาตื่นตาตื่นใจ
สมเป็น ดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ สมงามไข่มุกอันดามัน
ไม้ท่อน รันจวนชื่อก็หอมหวนยวนใจ
หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา
สู่บรรดา
คู่ขวัญ สุขสันต์หมู่เรือสำราญขับขันปะการังใต้น้ำบริบูรณ์
ก็เรื่องใหญ่ เรื่องงามตามไข่มุกงามจำเริญ
เปรียบยังสูงความงามยังอยู่ไกล
งามเกาะ รายาลอยอยู่ลิบลิบคลอตาใกล้เข้ามาตื่นตาตื่นใจ
สมเป็นดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ เกาะภูเก็ตและรอบไปยังวิมาน สมเป็นดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ สมนามไข่มุกอันดามัน
พอแคปก็รีบจบ แคปมันมี แคปมันมีแล้ว พอแคปแล้วก็ พอแคปที่สองก็ออกเลยมันไปเป็น เขามาตุ้ม นับ ไอ้ที่ตุ้มแจ๊กๆอย่างเงี้ยได้ พอตุ้มเร็วๆนี่กลับไปช้า
เอาเพลงช้าก่อน เอานั่นน่ะ เพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง number one เพลงหนึ่งอ่ะช้ามีให้ฟังด้วยเพลงช้ายิ่งไปใหญ่เลยพอให้ช้ากันเร็วมาเร็วก็
I was dancing with my darling to the Tennessee waltz. An old friend I happened to see. I introduced her to my love, and while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. I remember the night on the Tennessee waltz. Now I know just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful Tennessee waltz.
I was dancing with my darling to the Tennessee Waltz when an old friend I happened to see. I introduced her to my loved one, and while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. I remember the night and the Tennessee Waltz. Now I know just how much I have lost. Yes, I lost my little darling the night they were playing the beautiful Tennessee Waltz.
ภูเก็ตเมืองงามสมนามไข่มุกอันดามันดังสวรรค์ผุดลอยกลางน้ำ
น้ำเพียงเลียงลอยเกาะยังน้อยคลาดคลำช่วยส่งนำนางก้องไปทั่วโลกา
ไม้ท่อนรันจวนชื่อก็หอมหวนยวนใจ
หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา น้ำพึ่งพระจันทร์จากสวรรค์หยาดมาสู่บรรดาคู่ขวัญยังมีอยู่ สุขสันต์หมู่เรือสำราญคับคั่งตั้งแต่วันใต้น้ำบริบูรณ์
ก็รังใหญ่เรืองามบางไข่มุกงามจำรัน
เปรียบยังสูงความงามยังยิ่งไกล งามเกาะ รายาลอยอยู่ลิบลิบคลอตาใกล้เข้ามาตื่นตาตื่นใจ สมเป็น ดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ สมนามไข่มุกอันดามัน ไม้ท่อน รันจวนชื่อก็หอมหวนยวนใจ หนุ่มสาวคลั่งไคล้โหยหา สู่บรรดา คู่ขวัญพัน โลสุขสันต์เมื่อสำราญคับคั่ง ปะการังใต้น้ำบริบูรณ์ ก็เรื่องใหญ่ เรื่องงามปานไข่มุกงามจำรูนเปรียบยังสูงความงามยังยิ่งไกล งามเกาะ รายาลอยอยู่ลิบลิบคลอตาใกล้เข้ามาตื่นตาตื่นใจ สมเป็น ดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ เกาะภูเก็ตและรอบไปดังวิมาน สมเป็น ดินแดนที่สุดแสนยิ่งใหญ่ สมนามไข่มุกอันดามัน
ปิดทำไมเนี่ยกำลังสนุกเลย
จะต่อชั่วโมงนะ
เท่านี้ยังไม่พออีกเหรอพี่อ้อย
เพลินเลย